อาถรรพ์ขุนค้อนสถิติชวนอึ้งบรูโน่ แฟร์นันเดสยิง 40 ครั้งยังเจาะตาข่ายเวสต์แฮมไม่ได้สักลูก เปิดสถิติสุดพีคของบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีม manchesterunited ที่มีโอกาสยิงใส่เวสต์แฮมยูไนเต็ดถึง 40 ครั้งจากการเจอกัน 12 นัดล่าสุดในทุกรายการ แต่ยังไม่สามารถทำประตูได้สำเร็จแม้แต่ลูกเดียว ด้านปีศาจแดงยังมีปัญหาเรื่องลูกตั้งเตะโดยเสียไปแล้วถึง 15 ประตูนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว โดยในเกมล่าสุดที่ manchesterunited เปิดบ้านเสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด1-1 โดยกัปตันทีม manchesterunited บรูโน่ แฟร์นันเดสมีโอกาสลุ้นทำประตูถึง 6 ครั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นการยิงชนเสาด้วย แต่สุดท้ายเขาก็ยังคงปลดล็อกการทำประตูกับเวสต์แฮมไม่ได้อยู่ดี แล้วเรามาดูสถิติที่ย่ำแย่ของ manchesterunited กับลูกตั้งเตะกันบ้างนะครับ นอกจากสถิติส่วนตัวของกัปตันทีมแล้วนะครับ ผลงานของ manchesterunited ก็ยังคงมีจุดอ่อนสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการป้องกันลูกนิ่งนะครับ โดยนับตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วที่ manchesterunited เสียประตูจากลูกเซตพีซในระดับเกมพรีเมียร์ลีกรวมไปแล้วถึง 15 ลูกนะครับ โดยนอกจากนี้นะครับในบรรดาทีมสูงสุดของเมืองผู้ดีนะครับมีเพียงเวสต์แฮมยูไนเต็ดเท่านั้นนะครับที่เสียประตูจากลูกนิ่งมากกว่า manchesterunited นะครับ โดยตัวเลขของเวสต์แฮมเสียไปอยู่ที่ 17 ประตูเลยทีเดียวนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าเรื่องนี้นะครับรูเบน อาโมริมนะครับจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ แม้จะมีปัญหาในด้านการจบสกอร์ใส่เวสต์แฮมนะครับ แต่ในด้านการสร้างสรรค์เกมบรูโน่ แฟร์นันเดสยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเกมนี้ทำให้พวกเขากลายเป็นนักเตะคนแรกในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับที่สามารถสร้างโอกาสทำประตูได้ถึง 40 ครั้งเลยนะครับ ซึ่งอันดับ 2 นะครับในการสร้างโอกาสการทำประตูสูงสุดในพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้ก็คือเจเรมี่ โดกูของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ทำจำนวนไว้ 31 ครั้งเลย เพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรครับกับเรื่องนี้สามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ และใครนะครับที่เป็นสายรักฟุตบอลชอบฟุตบอลนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะครับด้านหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับมีครบจบที่นี่ที่เดียวเลย